ด้วยวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหาร-แจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรีได้กำหนดจัดพิธีไหว้ครูให้กับนักเรียนนักศึกษา เพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความเคารพ ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์อย่างจริงใจว่า ท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกวิชาการ จึงพร้อมใจกันปวารณาตัวรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้
โดยวันไหว้ครูมักจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดี เพราะถือกันว่าวันพฤหัสเป็นเทพที่ส่งเสริมวิทยาการความรู้ความสามารถและความเฉลียวฉลาด ซึ่งเป็นคุณสมบัติของครูจึงถือเอาวันนี้เป็นวันไหว้ครู เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนวันที่นั้นจะแตกต่างกันไป แต่จะกำหนด ซึ่งดอกไม้สำคัญที่ใช้ในการไหว้ครูมีดังนี้ ดอกเข็มเปรียบเสมือนสติปัญญาที่เฉียบแหลมคม ดอกมะเขือเปรียบเสมือนความสะอาดบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ อ่อนน้อมถ่อมตน ข้าวตอกเปรียบเสมือนความมีระเบียบวินัย ความรู้จักการควบคุมตัวเอง
โหติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนมนมัสการ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าแน่นมิได้อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดรพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำ
เรา ได้รับการปลูกฝังมาว่า คนที่เป็นครู คนที่เป็นพ่อแม่ ไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับเราหรอกเขาต้องทำตามหน้าที่ ครูก็ต้องทำตามหน้าที่ที่ ครูได้รับเงินเดือน อันนั้นคือสิ่งที่เราได้รับการ ปลูกฝังมาบางส่วนแล้วก็ได้ข่าวสารมาแบบนั้น แล้วบางคนก็คิดว่าเออมันก็เป็นจริงแบบนั้น แล้วผมก็คิดว่า มันก็น่าจะเป็นจริงแบบนั้นในกรณีที่ครูนะครับรับเงินเดือนเฉยๆ ถึงเวลาสอนก็สอนแค่นั้น นะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราว่าครูของเราตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยนะครับมันมีครูคนไหนบ้างที่ถึงเวลาสอน เสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่ได้ดูแลพวกเราเลย มันมีครูแบบนั้นไหมผมผมถามพวกเราแบบนี้ เราจะเห็นครูเนี่ยนะครับในปัจจุบันน่ะตั้งแต่ตื่นเช้ามานะครับ เขาก็ จะรอรับเราที่หน้าโรงเรียน นะครับมาร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงกับเรา คอยดูแลพฤติกรรมของเรา ในระหว่างเรียนในระหว่างพักเรียน นะครับว่ามีพฤติกรรมที่ สุ่มเสี่ยงไหม ไปดูดบุหรี่ตรงโน้นไหมตรงนี้ไหม ไปมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตรงจุดอับตรงโน้นตรงนี้ไหม คอยดูแลเด็กว่าเด็กวันนี้มันมีข้าวกินไหมวะ คอยดูแลพฤติกรรมเด็กว่าโอ้เด็กคนนี้ลำบากมันจะต้องหาทุนให้เด็ก อันนี้คือภาระหน้าที่ของครูนะครับที่จะจะทำให้เกิดกับนักเรียน
สนผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันด